กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่มงคลนะพี่น้องเด้อ นะครับ แนวทางของปู่ มงคลงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวมาเบิ่งย้อนหลังกันพี่น้อง นะครับ ย้อนหลังกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปใส่วันที่กันสักวัน ใดก็สร้างพี่น้องเก็ดสำนักเก็ดอาจารย์จังใดก็ต้องมีแตกแหละพี่น้อง นะครับเนาะ แนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้อง บ่คือกันนะ พี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปใส่วันที่กันจักหน่อยพี่น้องใส่วันที่กันเนาะค่อยไปเบิ่งแนวทางเนาะ นะครับวันที่ 6 สค 2568นะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของปู่มงคลเด้อพี่น้องเด้อปู่มงคล ปู่มงคล พี่น้อง ปู่มงคลพี่น้อง นะครับ ปู่มงคลวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่าง ปู่มงคลวิ่งบนล่างพี่น้อง หนึ่ง พี่น้อง แนวทางของปู่เด้อ นะครับ นะครับ มักกะจัดพี่น้องขัดกะพานนะ บ่ว่ากัน นะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับเนาะให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งก่อน นะครับชอบหรือบ่ชอบมักหรือบ่มักอยู่กับพี่กับน้อง ตัดสินใจ ย้อนหลังของปู่พี่น้องเขาคือเขาหลุดคือหลุดพี่น้องบ่ได้มา บุดบทเอาดีเด้อพี่น้องเด้อเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดพี่น้อง นะครับ นี่ย้อนหลังพี่น้องย้อนหลังวันที่4สิงหา2568ลาวพัฒนาปู่มงคลเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่าง3พี่น้อง ชุด3ตัว5 4 3พี่น้อง ชุด2ตัวพี่น้อง4 3พี่น้อง ชุดกันหา3และหา4พี่น้องแนวทางออก4 2พี่น้องก็ได้เสียวอยู่คือกัน นะครับได้เสียวอยู่พี่น้องนะครับแนวทางเพิ่นก็มาดีคือกันพี่น้องนะครับเนาะจังใดก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ปู่มงคลน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับเอาพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งชุดจับคู่ให้พี่น้องของปู่มงคลเด้อว่าเพิ่นจับหยังให้ ปู่มงคลนะครับ อย่าชุด3ตัว ชุด3ตัว ชุด2ตัว ชุดกัน พี่น้องชุดกัน นะครับ มาเบิ่งของปู่มงคลพี่น้องชุดกันชุด เอียงก็แล้วแต่พี่น้องของเพิ่นส่งมาให้พ่อใจดีก็สิมานำเสนอพี่เสนอน้อง ให้โล่งแจ้งพี่น้องบ่มีกกบ่มีกักพี่น้องเก่าคือเข้าหลุดคือหลุด นะครับ ปู่มงคลเนาะพี่น้องเนาะชุด3ตัว พี่น้องชุด3ตัวของปู่เด้อ
มาเลย
7 1 6พี่น้อง 1 6พี่น้อง นะครับชุดกันพี่น้องมาเบิ่งชุดกันของปูเด้อ ชุดกัน ชุดกัน 1ชุดกันพี่น้องนะครับเนาะ7 1 7 6พี่น้องนะครับนี่คือชุดกัน นะครับ พี่น้องมักกะจัดได้พี่น้องเด้อขัดกะผ่านพี่น้องนะครับเนาะ แนวทางคือว่านั่นล่ะ คือพ่อใจดีบอกกันล่ะ มีเข่ามีหลุดมั่นใจ จังค่อยจัดเด้อ ทุกสำนักมีเข้ามีหลุด ที่เพิ่นให้มาเฮ็ดมาที่เพิ่นมั่นใจได้พี่น้อง เนาะ ปูมั่นใจพี่น้องวันที่6สิงหา ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่าง1เม็ดเดียวเด้อ ชุด3ตัวพี่น้องชุด3ตัว7 1 6พี่น้อง ชุด2ตัว1 6เด้อ ชุดกัน7 1 7 6พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่มงคลให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าได้พี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ